สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบนะคะ คนวันอาทิตย์มี 9 ดาบนะคะ เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็ 6 เหรียญนะ เขาบอกคนวันอาทิตย์มีต้นช่วงนี้มีเรื่องเครียดกังวลนะคะบางคนนะ หรืออาจจะมีเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะมีเรื่องของความดันนะคะ ความดันสูงความดันต่ำนะคะนะ อาการวิงเวียนศีรษะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของอาการปวดศีรษะปวดหัวปวดไมเกรนปวดเหงือกปวดฟันปวดหูปวดกระบอกตาปวดเบ้าตาอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะรวมถึงอาการเครียดกังวลด้วย หรืออาการนอนไม่หลับนะคะก็เป็นได้นะคะหรือที่ผ่านมามันอาจเกิดขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ก็อาจจะรู้สึกดีขึ้นแล้วนะคะแต่เรื่องของสภาวะอารมณ์ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเท่าไหร่นะคะที่ผ่านมาอาจจะมีอาการที่แบบว่าเครียดมากจนตอนนี้คุณออกจะดูแบบว่ารู้สึกว่าตึงๆนะคะเรื่องของสภาวะอารมณ์ยังแบบว่าพร้อมบวกพร้อมไฟเสมอนะคะนะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางก็ได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องสภาวะอารมณ์แล้วนะคะวันนี้มีความทะเยอทะยานและมั่นใจสูงนะคะนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอาจจะมีเรื่องของการดูแลบริวารหรือว่ามีการทำบุญทำทานหรือว่ามีการแบ่งปันปัจจัย4ปัจจัย5กับบริวารด้วยนะคะถ้าไม่เป็นผู้ให้อาจได้เป็นผู้รับนะคะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบ นะคะคนทางบ้านคิดถึงหรือเปล่าอาจมีการติดต่อสื่อสารกับคนทางไกลนะคะหรือว่าคนที่เราเคยอยู่ในที่เดียวกันนะคะในพื้นที่เดียวกันนะคะอาจจะได้พบเจอกันหรือว่ามีการติดต่อสื่อสารพูดคุยหรืออาจจะมีการดูแลบริวารนะคะหรือบริวารเนี่ยเขาคิดถึงเรานะคะต่อไป คนวันจันทร์3ใบนะคะ จันทร์มี7ดาบนะ มีคิงเหรียญนะ แล้วก็4เหรียญนะคะเขาบอกว่าคนวันจันทร์นะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางขนส่งนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะขนส่งทันเฟอร์ก็ได้นะคะก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะนะบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปเรื่องของทางเรื่องของการเงินก็ได้นะคะการเงินมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะคะเขาบอกวันนี้เจ้าชะตาจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองนะคะหรือว่า ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติก็ได้นะคะบางคนอาจจะได้เงินก็ได้นะคะนะหรือบางคนอาจจะได้มรดกก็ได้หรือบางคนอาจจะเข้าเกี่ยวข้องเรื่องของไฟแนนซ์นะคะเรื่องของ บัญชีการเงินนู่นนี่นั่นนะคะนะแล้วก็มีสี่เหรียญนิดนึงอย่างนี้ก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรให้เก็บเงินนะคะรู้จัก manage นะถ้ามีเงินแล้วก็รู้จักวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย จะมีกำไรคุณขาวันนี้นะจะได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์นะคะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการ connection นะคะซึ่งนำมาซึ่งโชคลาภนะคะข่าวดีนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันอังคาร3ใบนะคะ วันอังคารมี King of Wands นะคะมี6ไม้เท้านะคะ มี2ถ้วยนะคะ เขาบอกว่าคนวันอังคารนะเรื่องของหน้าที่การงานดีค่ะตอนนี้ปังนะคะกว่าการงานมีความ flexible ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะนะหรือบางคนได้รับคำชมนะคะ ได้รับการอวยยศนะคะโปรโมทนะคะหรือว่าได้รับรางวัลนะคะนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของคู่ครองที่มาจากการพบเจอคู่ครองจากการงานก็เป็นได้นะคะนะหรือบางคนเนี่ย partner หุ้นส่วนหรือบริวารช่วยเกื้อหนุนเรื่องการงานได้เป็นอย่างดีนะคะนะตามนั้นเลยฮะเรื่องงานดีนะคะแล้วก็บริวารก็ดีด้วยนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ดูสิมี The Sun อีกปังมากคุณขาวันนี้ทำอะไรทำเลยนะคะทำเป็นคู่ๆยิ่งดีนะคะต่อไปคนวันพุธนะคะ3ใบนะคะ คนวันพุธมี King เหรียญ นะ มี Hanged Man นิดนึงนะคะ และก็3ดาบอีก นะคะคนวันพุธต้องระวังนะเรื่องการเงินระวังถูกหลอกถูกโกงนะคะหรือว่า คนเอารัดเอาเปรียบคุณแล้วคุณจะหัวจะปวดนะคะนะก่อนหน้านี้มีเงินที่ดีหรือว่าการเงินที่ดีนะวันนี้กลับมาปวดหัวก็เป็นได้นะคะหรือว่าอาจจะถูก หยิบยืมไปแล้วไม่ใช้คืนก็เป็นได้นะคะก็ต้องระวังเรื่องของการเงินนะนิดหนึ่งนะคะนะอีกในหนึ่งก็ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยเย็บนู่นเย็บนี่นะคะขูดหินปูนอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย วันนี้มีภาระต้องจ่ายแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าก็คงจะมีอำนาจการจ่ายที่ดีนะคะสามารถจ่ายได้อยู่แล้วนะคะต่อไปคนวันพฤหัส3ใบ พฤหัสมี8ดาบนะคะ มี7ดาบนะคะ มี6ถ้วยนะคะคนวันพฤหัสเขาบอกว่ามีเรื่องของความไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยฟรีติดนู่นติดนี่เห็นกันคนนู้นเห็นกับคนนี้นะคุณอาจจะใจดีเกินไปนะคะนะหรือรับปากรับคำอะไรใครไว้ทำให้เราเนี่ยต้องไปผูกมัดติดกับเขาหรือว่าติดกับภาระหน้าที่ที่เราตัดสินใจหรือว่ารับปากไปแล้วนะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการขนส่งเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะเกี่ยวกับบริวารบ้านช่องหรือว่าที่ที่เคยอยู่อาศัยหรือที่ที่เคยจากมานะคะนะครอบครัวก็ได้นะพี่น้องนะคะเพื่อนฝูงหรือว่าที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะคอลลีกนะคะก็อาจจะมีการสื่อสารกันในวันนี้หรือได้พบเจอกันนะคะบางคนอาจจะมีการเดินทางกลับบ้านหรือกลับไปเยี่ยมที่ที่เคยจากมานะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย พบกันแล้วก็หมูกระทะสิคะได้เฮได้ปังได้สุขได้สมนะคะนะหรือได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมงคลวันนี้นะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันศุกร์3ใบนะคะ คนวันศุกร์มี10ถ้วย ราชาเหรียญนะคะและเดอะซัน คนวันศุกร์ปังมากนะคะไพ่สวยมากนะคะเขาบอกคนวันศุกร์นะ10ถ้วยก็จะมีความสุขความสำเร็จครอบครัว happy ดีดานะคะนะทีมงานบริวารพร้อมหน้านะคะนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะการเงินดีปังวันนี้เกี่ยวข้องการเงินนะคะนะทำอะไรก็ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติการเงินไฟแนนซ์ต่างๆนะคะวันนี้มี The Sun อีกบุตรบริวารให้โชคให้คุณทำอะไรก็ดีไปหมดมีแสงสว่างส่องนำทางผ่องอำไพนะคะเลิศนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ดูสิยังมีเรื่องของความมั่นคงและโอกาสใหม่ๆเข้ามาอีกนะคะดีมากดีทุกอย่างดีทุกด้านดีทุกเรื่องราวในวันนี้ทำอะไรทำเลยวันนี้นะคะต่อไปคนวันเสาร์นะ3ใบนะคะคนวันเสาร์มี9ถ้วยนะคะ4ดาบนะคะ และ คิงสอดนะคะเขาบอกว่าคนวันเสาร์นะเจ้าชะตานะคะเรื่องของอาหารการกินดีนะคะระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยแล้วก็เรื่องของคนบ้าอำนาจนิดหนึ่งนะคะนะหลีกได้หลีกหลบได้หลบนะคะนะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิหรือว่าผู้ใหญ่นะคะนะหลีกได้หลีกหลบได้หลบไม่ต้องไปเข้าใกล้เขานะคะเพราะว่าแบบอบิทเคซี่นิดนิดหน่อยๆก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย8ไม้เท้าก็มานะคะงานเยอะงานแยะงานเข้างานมีความคืบหน้าไปในทางที่มันดีและควรจะเป็นนะคะตามนั้นเลยระวังสุขภาพอย่างเดียวนะ จบแล้ว7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ